สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปร้านทำผมนะคะ เพราะว่าเราอะอยากยืดผมไงทุกคนดูตรงโคนดิเริ่มมีความอีอ่ะนี่รังแคไม่ได้ <laughs> คือจะไปทำเราจะไปยืดผมนะคะ เพราะว่าแบบโคนมันเริ่มหยิกแล้วไง แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่แบบแฟนเราอะค่ะตัดมาตั้งแต่สมัยเขาเรียนมปลายนะคะ เป็นร้านแบบเล็ก ๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ร้านแบบแถวๆบ้านนี่แหละ ก็คือสมมติว่าเขาก็คือทำดีประมาณนึงนะคะ เพราะว่าเคยยืดมาก่อนแล้วเนาะ แล้วก็อยากว่าจะตัดผมแบบสไตล์เกาหลีที่แบบเป็นหน้าม้าตรงนี้สั้นๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังไงก็ให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเขาตัดดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ร้านกัน ถึงร้านแล้วนะคะ คือมาหน้าร้านเดี๋ยวเขาจะทำผมให้ก็คือจะตัดผมก่อนแล้วก็ค่อยยืดนะคะทุกคน อันนี้คือผู้ปกครองมานั่งใช่ไหมคะ หล่อจังเลยอ่ะผู้ปกครองอ่ะ ทุกคนทำเสร็จแล้ว ลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะห่างจาก โคนประมาณ2 เซนโดยประมาณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแฟนจะไปสระผมนะคะเพื่อจะทำผมอะไรอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ รู้สึกว่าเขาทำเร็วมากค่ะแล้วเป็นผู้ชายทำด้วยรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูในร้านดีกว่าว่าแบบมันเป็นบรรยากาศยังไงนะคะในร้านก็คือว่ามีปลั๊กนะคะให้ชาร์จแบตด้วยดีมากคือการที่แบบเรามาแบบทำผมอะไรเงี้ยเนาะถ้าไม่ได้พา power bank มาอะไรเงี้ยก็แบบ เซ็งอยู่เหมือนกันนะแต่คือที่นี่คือไม่ต้องเตรียมมาเลยจ้ะเพราะว่ามีที่ชาร์จแบต คนคะเมื่อกี้ก็คือสระผมนะคะล้างแบบครีมออกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือไดร์แล้วก็ตัดหน้าม้าแล้วทุกคนคิดว่าไงเขาตัดสวยนะ โอเคเรามาดูกัน ทุกคนตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเขาตัดดีนะทุกคนดูดิแบบ detail มันอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆคือเขาเก็บดีมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอบแต่ไม่ได้แอบตัดผมไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็แฟนก็ไปตัดผมข้างๆนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเขาตัดดีนะทุกคนคือบอกว่าตัดออกแบบเล็มออกนิดเดียวเขาก็แบบตัดออกนิดเดียวจริง ๆนะคะ แบบไม่ได้ตัดตื้นแบบสั้นไปเลยอะไรเงี้ยคือไม่มีนะคะ แล้วก็ความแตกต่างนะคะ ระหว่างที่เราแบบกำลังทำแบบยืดผมอะเนาะความแตกต่างกับไทยก็คือว่าที่จีนนะคะคือเขาจะลงแค่น้ำยาเดียวก็คือเป็นน้ำยายืดนะคะ แล้วก็หนีบผมเลยแล้วก็เสร็จนะคะ แต่ว่าที่ไทยอะคือมันจะมี2น้ำยาคือจะเป็นน้ำยายืดแล้วก็น้ำยาล็อกนะคะ แล้วก็เหมือนในความรู้สึกเราอะนะรู้สึกว่าแบบเขาทำเร็วด้วยค่ะเพราะด้วยความที่ว่าน้ำยาอะไรเงี้ยไม่ได้ลงเยอะนะคะทำให้แบบประมาณแบบ2 ชั่วโมงแบบชั่วโมงนิดๆก็เสร็จแล้วอะค่ะเมื่อกี้เราไปตั้งแต่ตอนบ่าย2:10นะคะที่เริ่มทำแล้วก็เสร็จตอนบ่าย4:30ซึ่งตรงนี้รวมระยะเวลาในการที่เราตัดผมหน้าม้าแล้วก็ตัดผม แบบให้มันสั้นลงตรงนี้ด้วยนะซึ่งถือว่าทำเร็วอยู่แล้วก็เป็นผู้ชายทำนะคะทุกคนฟินไงแล้วเวลาเขาสระผมทุกคนคือมันแบบผู้ชายมันก็เขาก็คือแรงเยอะนึกออกปะแล้วพอเขานวดนวดนวดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ มันปัง มันรู้สึกแบบผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกทำไมแบบพูดกับทุกคนไปแล้วก็พอเห็นทำไมหน้าตัวเองดูบวมๆทรงนี้แอบบวมนิดนึงนะคะ ใครที่แบบว่าอยากที่จะลองตัดผมที่จีนก็ลองดูนะคะแล้วรู้ว่าเขาตัดดีแล้วก็แบบเราบอกอะไรไปเขาก็ทำตามนั้นเลยตามทำทุกอย่างไม่แบบคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวทุกคนลองดูนะคะโอเคเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย